สวัสดีครับ ขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เหล่าเสือโก้กดั้มซิ่งครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูหน้างาน ขุดลอก หนองขนาดใหญ่ครับหนองช้างใหญ่ม่วงสามสิบโอนครับ ทีมนี้มีแมคโครตักสามคันครับ อี ซี สองร้อย เอส เค สองร้อย สองคันครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับตอนผมมาวิ่งใหม่ๆ ตามมาต่อฝั่งโน้นครับ ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงนี้นะครับ แล้วก็มาเริ่มใหม่ครับ มาเริ่มใหม่ตรงนี้ครับ คือรถหกล้อ รถแมคโครว่างข้างในคือถอยเข้าเลยครับ ค่าวิ่งเขาจ่ายเจ็ดสิบบาทครับ ประมาณเจ็ดร้อยเมตรได้ครับ การวิ่งครับ จะมีรถไถเชฟทางตลอดครับ มีหลุมมีหลุมจะมีรถไถ สองคันครับคอยเซฟทางตลอด เป็นหกสี่ศูนย์สองเพาครับฟอร์ดแล้วก็ โกต้า เอ็ม ร้อยแปดครับคันหนึ่งอยู่ หน้างานฝั่งทีครับตอนนี้ครับ นี่ครับการใส่ดินครับ ใส่ดินก็ถือว่าไม่เยอะครับ สมอครับคันนี้ นี่ครับ เดก้าพี่ศักดิ์ครับ ศักดิ์อุบล มีล็อกกี้ครับ ล็อกกี้ครับนี่ครับคนขับรถไถครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับ เอาแกมาทำงานด้วยครับ มาด้วยกันครับ ล็อกกี้ สวยไม่มีวันสาง ร้อยเจ็ดห้าครับคันนี้ครับ คือหกล้อจะ ถอยเข้าหาแมคโครว่างคันไหนเข้าคันนั้นครับ นี่ครับ โอ้โห ดูครับ สองโผครับ สามโผครับ สี่โผครับ ส่วนมากใส่กันก็ไม่เกินสี่โผสี่ปุ้งกีนะครับ นี่ครับ คือรถหกล้อมาว่างข้างในก็ถอยเข้าเลยครับไม่ต้องรอครับ หกล้อก็ได้เที่ยวครับ หกล้อรถร่วมก็ได้เที่ยวครับ คือมีรถตักหลายคัน นี่ครับฟอร์ดครับ คอย save หน้า งาน save ทางในถนนตลอดครับ วิ่งสะดวกครับ วิ่งสะดวกครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู ที่เทครับ นี่ครับถึงนะครับ หน้างานที่เทครับ จะมีแมคโครคอยตัก คอยโยนให้ครับ สามคันครับ คนหกล้อก็รอคิวครับ ส่วนฝั่งโน้นไกลๆเป็นทีมของรถสิบล้อครับ นู่นครับเป็นทีมของรถสิบล้อครับฝั่งนู้นครับ อยู่ไกลๆครับ ผมถามพี่ๆก็ที่เขามาวิ่งเขาว่า ได้วันละสามสิบกว่าเที่ยวอยู่ครับ น้ำมันก็ไม่ถึงพันครับ ก็จ่ายเที่ยวเจ็ดสิบ ผมก็มาครั้งหนึ่งนะครับ แต่เสียหนึ่งว่าไปวิ่งช่วยอยู่เกือบเดือน เลยกลับมาวิ่งใหม่ครับ มาวิ่งที่หนองช้างนี่นะครับ นี่ครับ จะมีรถคอย ตักคอยให้ช่อง ตักเป็นช่องให้รถหกล้อมา ที่ครับ วิ่งง่ายครับวิ่งสบายครับ นี่ครับ นู่นครับจะมีรถไถคอย save ทางครับ เอ็ม เจ็ด ครับคันหนึ่งครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับคอย save ทางให้ กับฟอร์ดหนึ่งคันครับรถคอย save ทางให้สองคันครับ นี่ครับ รถใหม่ๆเข้ามาเยอะเหมือนกันครับ มีทั้งใหม่มีทั้งคันเก่า นี่ครับ นี่ครับที่ครั้งก่อนครับที่ผมมาวิ่งครับเดือนหนึ่งครับ วิ่งได้เยอะ ครับ นี่ครับ คันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับจอดแต่เช้าครับ ยังไม่ได้ถามครับ นี่ครับ วิ่งง่ายครับ สบายครับ อ่า ดูกันพอหอมปากหอมคอแล้วครับ ก็ฝากช่องเรา